สวัสดีค่ะ ผัดพริกแกงหมูถั่วฝักยาว วันนี้นะคะเพื่อนๆเคลียร์จะผัดพริกแกงหมูถั่วฝักยาวค่ะ ก็มีหมูเนื้อสัน หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ตำพริกแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งกระเทียม เกลือไปปั่นเลย ต่อจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะ ตั้งหม้อ เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไปแล้วพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงพร้อมเครื่องปรุง ก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาล เอ่อ รสดี ใส่ลงไปพร้อมพริกแกงเลย แล้วก็ผัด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 ให้หอม พอหอมแล้วก็ใส่หมู หมูที่เราหั่นไว้ลงไป หั่นลงไปไปลงไปแล้วเราก็ผัดผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เคี่ยวให้หมูสุก แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งมันงวดแล้วเราก็ใส่ ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูด ก็คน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 แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ถ้าชิมก่อนว่าอร่อยป่ะ อืม อร่อย ผัดพริกแกงหมูถั่วฝักยาว พอหมูสุกแล้วนะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดกับ ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ